ในกรณีของการทำหนังสือทวงถามไปยังลูกหนี้เนี่ย ตัวเราเองเป็นเจ้าหนี้สามารถทำได้เองไหมหรือมีความผิดหรือไม่นะ สวัสดีครับพบกับผม ทนายโอรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับวันนี้ก็ อยู่ที่สำนักงานนะ มีเพื่อนๆและท่านผู้เกียรติได้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาในประเด็นของ การ ถูกทวงถามเนี่ยนะฮะหรือว่าการทวงหนี้เนี่ยนะครับ ทำได้ยังไง หรือว่าเราสามารถที่จะดำเนินการด้วยตัวเองได้ไหมนะครับเราเห็นว่าปกติเนี่ยคำว่าหนังสือทวงหนี้นะหรือว่าหนังสือโนติสเนี่ยนะฮะ จะออก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสำนักงานกฎหมายที่ออกหนังสือมาถึงเรานะครับและตัวเราเองนี่สามารถที่จะดำเนินการด้วยตัวเองได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามารับฟัง รับชมกันนะครับว่าวันนี้ทางกฎหมายเนี่ยนะฮะให้โอกาสกับประชาชนสามารถที่จะทวงหนี้หรือทวงถามได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังรับชมกันนะครับ ครับวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นของ การถูกทวงถามนะฮะเมื่อ ประมาณสัก10 กว่านาทีที่ผ่านมานี้นะฮะก่อนที่ทนายจะตัดสินใจทำคลิปวิดีโอที่คลิปนี้ขึ้นมาเลยนะครับก็มี เพื่อนๆท่านหนึ่งนะได้โทรเข้ามานะฮะว่ามีหนังสือทวงถามนะจากบริษัทเข้ามานะจากบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์นะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับคือ เธอได้มีโอกาสได้ไปเปิดนะเปิดเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมานะเป็นซิมโทรศัพท์นี่นะฮะเหมือนที่เราใช้กันเนี่ยนะครับแต่เป็นแบบรายเดือนนะฮะก็คือเหมาจ่ายแบบรายเดือน แล้วบังเอิญว่าใช้ไปใช้มาแล้วก็เห็นไม่มี เหตุจำเป็นอะไรนะที่จะใช้ต่อนะก็คือก็โทรไปบอกที่ศูนย์เขานะว่าจะไม่ใช้ต่อแล้วนะแล้วก็ได้ถอดซิมโทรศัพท์ออกนะคือไม่ได้ไปยืนยันยกเลิกนะครับที่ศูนย์โดยตรงนะฮะ คืออาจจะเนื่องจากไม่มีเวลาผ่านไปผ่านก็เลยลืมไปเลยอย่างนี้นะครับไม่ได้ไปยกเลิกกับเขาอย่างเป็นตามระบบตามระเบียบของหน่วยงานของเขานะฮะทีนี้นะผ่านมาอีกปีหนึ่งนะฮะเธอก็เข้าใจว่าโอเคก็ได้โทรไปยกเลิกแล้วเนี่ยนะแต่ เหตุการณ์กลับกลายเป็นว่ามีหนังสือฉบับหนึ่งมาเป็นหนังสือทวงถามเนี่ยนะครับหรือเป็นหนังสือโนติสหรือทวงหนี้จากสำนักงานกฎหมายสำนักงานหนึ่งซึ่งอาจจะได้รับมอบอำนาจหรือเป็นตัวแทน ของค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายนี้นะครับมาทวงนะว่าได้มีการติดค้าง ยอดหนี้นะฮะของการใช้โทรศัพท์มือถือของเบอร์นี้นะเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์นี้มา10 เดือนด้วยกันอย่างนี้นะฮะให้เธอไปชำระนะค่าใช้จ่ายรวมก็เป็นหมื่นเลยนะครับจากที่ ค่าบริการใช้แต่ละเดือนเนี่ยไม่ถึงพันนะแต่ว่าตอนนี้ยอดรวมมาถึงเป็นหมื่นแล้ว ก็เลยได้โทรมาถามทนายทนายก็ได้อธิบายให้ฟังไปว่าการถอดซิมโทรศัพท์ ออกจากโทรศัพท์มือถือนะฮะไม่เป็นเหตุให้เป็นการยกเลิกการใช้บริการนะของเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับนะท่านจะต้องไปดำเนินการเอาบัตรประชาชนนะครับไปแจ้งขอยกเลิกเบอร์ที่ศูนย์บริการของเขาและให้เขายืนยันว่านี่ได้มีการยกเลิกแล้วนะนี่มันก็จะได้ไม่ผูกพันในเดือนต่อไปนะส่วนที่เป็นหนี้แล้วเนี่ยนะก็ ลองนะฮะขอ พูดคุยนะขอเจรจาขอไกล่เกลี่ยขอตัดลดอะไรก็ว่ากันไปนะฮะขอผ่อนอะไรก็ว่ากันไปหรือถ้าไม่มีเงินเลยนะฮะอยากจะพูดคุยไกล่เกลี่ยก็อาจจะรอไปคุยที่ชั้นศาลก็ได้นะเพราะคดีผู้บริโภคเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเมื่อไปที่ศาล ในนัดแรกนะฮะศาลท่านก็จะให้เจรจาพูดคุยแล้วก็ผ่อนจ่ายกันไปนะครับขอตัดลดตัดทอนอะไรกันลงไป ทีนี้ประเด็นของ หัวข้อในวันนี้ก็คือว่า จากคลิปเดิมๆนะที่ทนายโอเคยทำโนติสนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการอธิบายเรื่องของการทำหนังสือทวงถามนี่นะครับก็มีผู้มีเกียรติบางท่านนะสอบถามว่าในกรณีของการทำหนังสือทวงถามไปยังลูกหนี้เนี่ย ตัวเราเองเป็นเจ้าหนี้สามารถทำได้เองไหม หรือมีความผิดหรือไม่นะครับทนายโอขออนุญาตที่จะอธิบายตรงนี้แล้วกันนะครับมีความสุ่มเสี่ยงอยู่มากนะครับเพราะเนื่องจากว่าตามกฎหมายเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ท่านไปข่มขู่ผู้หนึ่งผู้ใดโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งการใช้คำเนี่ยมันจะเป็นการข่มขู่ได้อย่างกรณีที่ว่าอย่างท้ายหนังสือส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นหนังสือทวงถามนะฮะก็คือถ้าลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามไม่ชำระหนี้ภายในเวลาที่กำหนดนะ ในหนังสือนี้นะนับแต่ท่านรับหนังสือนี้ ทางเจ้าหนี้นะหรือทางทนายความผู้ได้รับมอบอำนาจจะดำเนินคดีกับท่านตามกฎหมายนะไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งอาญาหรือบังคับคดีอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย กรณีนี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะ แม้แต่ทนายเองนะฮะทนายที่จะใช้คำนี้ได้เนี่ยนะครับในหนังสือเนี่ยก็ต้องเป็นทนายที่ขึ้นทะเบียนนะฮะเป็นหน่วยงานที่สามารถที่จะทวงหนี้ได้นะต้องมีการอบรมเป็นการขึ้นทะเบียนรับอนุญาตนะก่อนนะครับจากสภาทนายความก่อนไม่ใช่ทนายทุกคนจะสามารถทำได้แต่เดิมนั้นนะครับ ก่อนปี 2558 เนี่ยนะครับ ที่จะมีพระราชบัญญัตินะในส่วนของการติดตามทวงถามหนี้สินเนี่ยนะครับหรือว่าพรบเกี่ยวกับการทวงหนี้นะฮะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทนายทุกคนที่สอบอนุญาตได้นะครับก็สามารถออกหนังสือโนติสได้นะสามารถทวงถามได้นะตั้งสำนักงานขึ้นมาเพื่อทวงหนี้ติดตามหนี้สินได้โดยที่ไม่ต้องมีการไปอบรมนะหรือมีรับรองในการทวงหนี้แต่ประการใดแต่หลังจากที่มีพรบนะครับการติดตามทวงถามหนี้สินเกิดขึ้นนะ ทนายเองก็ต้องได้รับอนุญาตนะครับถ้าจะทำเป็นสำนักงานในการทวงถามหนี้สินนะครับเพราะจะใช้คำ บางคำที่ทำให้ประชาชนหรือว่าลูกหนี้เกิดความตกใจกลัวนั้นนะครับทำไม่ได้นะครับจะไปกลายเป็นเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องของเสรีภาพนะการบังคับขู่เข็ญให้กระทำการหรือไม่กระทำการใดซึ่งมันเป็นความผิดทางอาญานะครับ แล้วก็ยังทางเกี่ยวกับเรื่องของพรบทวงหนี้ก็มีความผิดด้วยถ้าทำให้ ลูกหนี้เกิดความกลัวนะฮะส่วนพรบการทวงหนี้นั้นนะครับจะ มีความผิดอะไรบ้างอะไรตรงนี้ขออนุญาตที่ไปดูในอีกคลิปหนึ่งนะทนายโอทำไว้นะครับว่าพรบทวงหนี้ได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะฮะซึ่งก็จะมีรายละเอียดอยู่พอสมควรแต่วันนี้นะก็อย่างที่บอกนะครับว่าแม้แต่ทนายความเองเนี่ยนะครับจะทำหนังสือเนี่ยนะทนายจะต้องได้รับ อนุญาตต้องอบรมมีใบรับรองว่าสามารถที่จะเป็นผู้ทวงหนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นทนายความทุกคนเนี่ยไม่ใช่หมายถึงจะสามารถจะทำหนังสือทวงหนี้ได้นะครับแต่ทีนี้ก็มี ข้อยกเว้นอยู่เช่นเดียวกันนะในกรณีที่ทนายความ ที่จะไม่ต้องได้รับอนุญาตหรือไม่ต้องไปอบรมเรื่องของการทวงหนี้นะครับแต่เป็นทนายความที่ ได้รับการมอบอำนาจจากตัวของเจ้าหนี้นะครับที่จะฟ้องคดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีการดำเนินการฟ้องคดีเนี่ยทนายสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ทวงหนี้นะครับก็คือทนายทุกคนสามารถทำได้ถ้าได้รับ การมอบอำนาจหรือแต่งตั้งให้เป็นทนายความในคดีนั้นๆนะในเรื่องของการ ฟ้องหนี้นั้นก็ต้องมีการทวงนะครับเพราะตามประมวลกฎหมายนะวิแพ่งนะครับมาตรา 55 บอกว่าถ้าไม่มีการโต้แย้งสิทธิ์นะฮะก็จะไม่สามารถดำเนินการฟ้องร้องได้คำว่าโต้แย้งสิทธิ์หมายถึงอะไรหมายถึงถ้าเขายืมเงินเราไปแล้วเรายังไม่ได้ทวงเขานะฮะเราจะบอกว่าเขาโต้แย้งสิทธิ์หรือมาทำให้เราเสียหายไม่ได้เพราะคุณยังไม่ทวง กฎหมายก็เลยกำหนดว่าจะต้องมีการทวงการทวงที่ถูกและชอบโดยกฎหมายจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็คือมีหนังสือทวงหนี้ไปถึงลูกหนี้และมีใบตอบรับไปด้วย แปลว่าอะไรนะใบตอบรับก็คือเขามีหนังสือเรามีหนังสือไปใช่ไหมครับพร้อมกับไปรษณีย์ตอบรับถ้าเขาได้เซ็นแล้วแปลว่าเขารู้นะฮะแล้วไปรษณีย์กลับมาที่เราเราก็จะเอาไปรษณีย์ตอบรับพร้อมด้วย เอกสารทวงหนี้นะสำเนาเอกสารทวงหนี้ที่เราทวงเขานั่นแหละครับประกอบในคำฟ้องเพราะฉะนั้นทนายที่มีอำนาจในการที่ออกหนังสือนะครับก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับที่ออกหนังสือได้คือ1คือเป็นที่อบรมและรับอนุญาตให้เป็นผู้ทวงหนี้ได้นะหรือเป็นหน่วยงานที่ทวงหนี้ได้2นะครับก็เป็นทนายความที่ได้รับมอบอำนาจนะครับจากตัวความให้ดำเนินการฟ้องร้องในเรื่องของคดีนั้นๆนะไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีละเมิดต่างๆเลยนะครับก็สามารถที่จะออกหนังสือทวงถามได้ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกติกาแต่ถ้าเป็นประชาชนธรรมดาจะมาทวงหนี้กันเองมีความสุ่มเสี่ยงมากที่จะผิดพรบการทวงหนี้นะครับและก็ผิดกฎหมายอาญาด้วยในเรื่องของการบังคับขู่เข็นนะครับเรื่องของเสรีภาพด้วยนะครับก็เอามาฝากทุกท่านกันนะครับหลายท่านจะทำเองได้ไหมนะเห็นหนังสือทวงหนี้ใน YouTube ใน Google เนี่ยเอาไปลอกแล้วทำเองส่งเองข่มขู่เองเลยอย่างนี้นะฮะผิดกฎหมายนะครับมี โอกาสถึงขั้นติดคุกติดตารางได้เลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะได้รับข้อมูลตรงนี้นะครับได้เอาไว้นะครับดูเป็นข้อมูลในการปฏิบัติต่อไป ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมติดตามรับฟังรับชมคลิปของทนายโอโดยการกดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับหรือถ้าหากท่านต้องการที่จะโทรสอบถามนะฮะเอาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับเรื่องของคดีของท่านเนี่ยนะครับควรจะสมัครสมาชิกโครงการบ้านทนายโอก่อนนะครับแต่ถ้าต้องการสมัครฟรีนะฮะต้องการที่จะสอบถามฟรีก็คือฝากข้อความไว้ใน LINE Official Account ของทนายโอซึ่งจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ ก็เอามาฝากกับทุกท่านกันนะครับอย่าลืมทำความดีวันละ1ครั้ง1เรื่องนะครับชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับสังคมน่าอยู่ชีวิตเราก็น่าอยู่นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ เสียงดังนิดนึงนะครับอยู่ที่สำนักงานนะฮะ